สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้กับช่องอร่อยลั่นทุ่ง Channel นะคะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินเมนูเด็ดอีกแล้วค่ะ เมนูเด็ด เมนูแซ่บ เมนูอาหารป่าหากินยากค่ะพี่น้อง แม่นหยังเนาะ ว่าติค่ะ ผัดเผ็ดจระเข้ค่ะ ผัดเผ็ดจระเข้พี่น้อง ซื้อเพิ่นมาค่ะ บ่ได้เฮ็ดเองดอกค่ะ นี่ค่ะ เนื้อแข้ก็สิคือคล้ายๆเนื้อไก่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิประมาณนี้พี่น้อง สิตักให้มันไกลๆนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง มันสิเป็นประมาณนี้ค่ะ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ มาแซ่บๆนำกันค่ะ ลองเลยเนาะค่ะ เนื้อแข้เนาะ หยาบกว่าเนื้อไก่อยู่ค่ะ เป็นหยาบๆ แบบจัดจ้านเลยค่ะ แซ่บ กินกับข้าวสวยค่ะพี่น้อง แมงอะไรหลาย กินอยู่ในดงในป่าก็ค่ะพี่น้อง เสียงแมงเสียงอีกาจักหน่อยเด้อค่ะ ขอโทษขออภัยหลายค่ะ จัดจ้านอีหลีพี่น้อง เนื้อแข้ แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บกว่าเนื้อไก่อีกพี่น้อง ร้านนี้ 100% ค่ะ บ่แม่นของปลอมค่ะ ของแท้ 100% ค่ะ สิบอกเด้อค่ะว่าอยู่จานนี้เฉพาะผัดเผ็ดจระเข้เนี่ย 100 บาทค่ะ บ่รวมข้าว ข้าวต่างหาก มาแซ่บกันเด้อค่ะ กินในดงในป่า ฟังเสียงนกเสียงกาฮ้องค่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลีพี่น้อง บ่ผิดหวังเลยค่ะ สิกินหมดบ่บุ กินไปแน่มันก็สิอิ่มแล้วพี่น้อง แข้มันเนื้อแน่นค่ะ เนื้อสิหยาบๆจักหน่อยเด้พี่น้อง แต่ก็พลอยอยู่ค่ะ แต่ว่าแข็งๆจักหน่อยค่ะ บ่แม่นว่าแข็งดอกค่ะ เนื้อไก่เฮาสิหยำพุดๆมาค่ะ แต่ว่าอันนี้มันสิหยำแบบว่าคล้ายๆกินเนื้องัวไหมคะ ประมาณนั้นแหละค่ะ ผู้ใดสนใจอยากกินผัดเผ็ดจระเข้นะคะ คันอยู่อำเภอเมืองสรวงก็ไปเลยเลยค่ะ ที่ครัวลุงชูเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อยู่บ้านบัวป่าเด้อค่ะพี่น้อง หม่องตั้งร้านเพิ่นน่ะ บ้านบัวป่า ตำบลคูเมือง อำเภอเมืองสรวง จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ผู้ใดสนใจกะมาเม้นอยู่ใต้คลิปแล้วกะ เดี๋ยวอร่อยลั่นทุ่งสิเอาเบอร์โทรของร้านให้ค่ะ ไผอยู่ใกล้ก็สั่งได้เลยค่ะ แซ่บ บ่ผิดหวังแน่นอนพี่น้อง ผัดเผ็ดจระเข้ค่ะ ของแท้ 100% พี่น้อง ร้านนี้บ่ผิดหวัง เพราะว่าอร่อยลั่นทุ่งกินอาหารร้านลาวตลอดค่ะ คันอยากกินอาหารป่านี่ไปเลยค่ะ ลาวมีให้ตลอด มันมีเสียงคนค่ะพี่น้อง มันมีเสียงคนเว้ากันอยู่ทางหลังอร่อยลั่นทุ่งนี่ มันมานามาเผาถ่านค่ะ มาลุ้นซอยกันค่ะ ว่าอร่อยลั่นทุ่งสิกินหมดบ่เนาะค่ะเนาะ พริกไทยเม็ดค่ะพี่น้อง ใส่พริกไทยเม็ดก่อน แบบรสจัดจ้านค่ะ หลายหลายพี่น้อง จ่อหัวจ่อหาง โอ้ ออกดังออกหูเลยพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เลยสมุนไพรมากๆ เลย แซ่บ โอ้ พี่น้อง ลมออกหูเลยค่ะ พ่อใหญ่ ลุงชูเราจัดเต็มไปเลยค่ะ ลาวว่าบ่แซ่บไปโรงพยาบาลแล้วว่ะ แซ่บความลาวอีหลีล่ะพี่น้อง โอ้ มาแล้วเด้อลูกน้องบัด ขอโทษขออภัยในเสียงแมงนะคะพี่น้อง พามากินเอาบรรยากาศซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ย อร่อยลั่นทุ่งเป็นคนมักดงมักป่าค่ะ โอ้ อิหยังหมุนหัวเนาะ แมงขี้นัก สงสัยเหม็นหัวอร่อยลั่นทุ่งแน่นอนเลย วันสระผมสองมื้อละ เหงื่อฟอดเลยพี่น้อง ขอโทษขออภัยในความเกาหัวเลยค่ะพี่น้อง แมงจีนางหมุนหัวค่ะ มา นี่มาผู้เดียวโดดๆ เลยพี่น้อง โอ้ เผ็ด เผ็ดได้ใจดีพี่น้อง แซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ จั่งซั้นล่ะค่ะพี่น้อง มันอยู่โดนบ่ค่อยได้ดอกพี่น้อง เสียงนกเสียงกามันก็หลายเนาะ ย้านพี่น้องรำคาญเนาะ เอา พอหอมปากหอมคอแล้วพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ